สบายดีพี่น้อง
อุ้ยคือมีดนะ สวัสดีพี่น้อง
สำบายดีตอนแรงๆพี่น้องอยากกินส้มบัดนี้เอ้า มาจัดอีกแล้วพี่น้องกินส้มเห็นบักม่วงน้อยในหน้าเฮานี่แหละ
ใช่พระเจ้าเบิ่งนี่ว่าต้นเต็มต้นอยู่
นี่ต้นหนึ่ง ต้นหนึ่งพี่น้องเอ้ย เพิ่นกำลังสิกอย
ก็เจียวให้กินพี่น้อง
ปลาแรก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 โปรตีนพี่น้องบ่เอาบ่เอาโปรตีน
เขาพูดบอกใครไว้เนาะ
นี่พี่น้องปลาแดกสดๆ
อู้ต้นเต็มต้นเลยพี่น้อง มะม่วง
ก้อยก้อยก้อย
ฉันถูกอะไรผิดบ่
<coughs> หลายลีได้ของม่วงเฮานะพี่น้อง
มันย่างอยู่พี่น้องเลย
เดี๋ยวให้เบิ่งม่วงนี่เด้อพี่น้องป้าด คมดก มีต้นเดียวแต่ว่าเฮาก็บ่ได้ไปขอผู้ใดเด้พี่น้องไอ้ต้นเดียวแต่ เฮาก็ทำสิกินเลยแหละ พี่น้องห้องน้ำมันก็ สาบแล้วละครั้งหนึ่งปูนเฮาเบิดกับพ่อซ้ำนี่แหละ อยู่เทียงหน้าพี่น้องเอ้ยอยู่เทียงไห้เทียงหน้าเฮา เงียบเงียบสงบ มื้อนี้ก็เขาในเมืองซื้ออันแนวกิน เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นแต่ก็บ่ทันกินดอกพี่น้องเอ้ย
บ้านเมืองก็มีสวนหัวแล้ว
มะเขือเฮาก็จะมันงามคักอยู่พู้กินจนบ่ไหวพู้นแหละ อื้อหือพี่น้อง
มาพริกเขาเรียกสาเห
อันไก่ขวมที่ไร
พริกลงไป
ท่านบอกอันไก่ยันขึ้นมานี่เลย
พี่น้อง แซ่บแน่นอน
พริกผงน้ำตาล
เฮ็ดให้น้ำลายเหียนหลายกว่า
อืม
มะม่วงน้อยพอดีกินแล้วได้พี่น้องพอดีเนี่ยคำคำ
ถ่ายหมากมันลดต้นน้อยๆ
เห็นแต่เคยละกินนั่นกินคาโกเคนบ่พี่น้องเคยละกิน
ข้าโค้งบ่
เลย
หวาน
อืมเขาหวงบอกแล้ววะ ไม่เขากุกเลย อืม
ข้าโค้ง
น้ำตาลยังบละลายพี่น้อง
โค้งเป็นห่วง
อือหือ
เป็นอะไร
เป็นแต่แซ่บ
ปลาแดกปลาซิวน้ำพี่น้องปลาซิวปลาซิว
ปลาแดกปลาซิวพี่น้องปลาแดกจากไห
หอมรวย
ปลาแดกมันบ่ได้เน่าเด้มันบ่ดำ
ปลาแดกสั้นดีพี่น้อง
แดงเป็นของเลยเป็นของ
เบิ่งข้างนอกอาจสิบ่เป็นตาปานใดแต่ว่าข้างในโอ้โห
มันอร่อยจริงๆ
แซ่บแน่นอน
เทียมมือเด้อพี่น้องขออนุญาต
อืม
มันสั่น
ผักหมอกับบัวลายแล้วพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดแปดเดือน กิน แต่แปดเดือนประเดี๋ยว
ง่วงใส่คู่ผู้ใด
ลายของหมอเฮาแต่เอาพอดีกินพี่น้อง
เคยใส่จานค่ะคือคือบ่เคยใส่จาน
เป็นไดพี่น้องแจ่วอือหือหมักม่วงพอดีครบปะ
ปัว
อีให้พี่น้องได้เหียลองดู
ม่วงกะสอพี่น้อง
เนาะ
มันก็ซอนี่ก็สิเป็นผักหอม
ตัวหอมบัว
หอมเสริม
ใครอยากกินก็กิน
ผักหอมบัวนะบอกไปสิผักหอมเสริมมาซะ
ตื่นนอน
เอาแล้วพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องเด้อ
เอาอีกแล้ว
สวัสดีอีกรอบ
สบายดีสิบสองเด้อพี่น้อง
สำบายดีพี่น้อง
คลิปจองนี่ไงวะ
จากคลิปใด
สบายดีสิบสอง
หมกม่วงพี่น้อง
เบิ่งซีมาก่อนก่อนเด้อ
ครบเลยนะฮะบ่ยากพี่น้องกินแบบธรรมชาติบ้านๆ อือหือ
ร้านนี้อยากสุกเลย
กรอบ ม่วงกะสอพี่น้อง
อืม
ชมบ่
ชม
แม่ว่าสูง
ใหญ่กว่านี้เลยครับเนาะ
อืม พอได้กินใช่ไหม
อืม
นั่นเลย
ชมแห้ง
ชมเลย
อืม ขันใหญ่กว่านี้แห้งสิบุเป็นกินซ้ำ
เป็นไงเจียว
แล้ว
หวานแจ่วค่ะ
อืม
อีกทิศหน้านี่ใหญ่กว่านี้เนาะแห้งสิชมแห้งกว่านี้
อืม
ขออนุญาตครบเอาพี่น้อง อืม
ก็โพจ้ะ
อืม
หากระบวนหมากหนึ่ง
ไข่ผักบัว
ดูเฉิดมึงดู
เฮาใส่สูตรยำ มันจังเขาเนื้อเขานาง คือบ่ดาวเป็นซ่อน
อืม มันจะหอมแบบมองเลย
อืมหมูซอมันหอม
คือมีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์ของมันเลยเนาะ
เราก็จะบาดกันนะ
กินไม้ปีแล้วบ่ ปีนี้กินแล้ว
จักรจันทร์เริ่มห้องแล้วมั้ย
พี่น้อง
ยังยองยังแยงแมงอี
ฮะ
แมงอีหอกน้อยๆนะแค่เพียงต่อยค่ะ
มากลัว
จักรจันทร์ในดอนกลางเขาคือว่าได้ยินเสียงห้องแล้ว
นี่
อืม แต่เกาบุญหินกระจันทร์ห้อง
ไก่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 กินมะพริก
อืม
ต้มแต่แท้นั้น
เพื่อบ่ได้เนาะ มื้อสองหมากเลยเด้อ
ฮะ
มื้อสองเนี่ย กูบ่อยากมื้อสองเนี่ย
อืมผม
ต้มได้ติ คิดว่าคือสิคมเลยเบิ่งเนาะ
อืม
มันมากินมันบ่ได้คมจังดิ
คนละห้าหมักงาม
ฮะ
หาหมากใหญ่ติ บ่ปาดบ่ได้มันเค็ดแขว
ยำหนึ่งจังหน่อย
กินแต่ละซองแล้วนะ เนี่ย
พี่ลึกพี่โลนะ
อืม
พี่น้อง
เถื่อช่องหมากโลดเฮ็ดเฮ็ดเถื่อละหมากเลยบ่ฮะ
ไก่กับไก่
ขามัน มันอยู่เฮ็ดซ่านพุ่น
เอาก็มากหนึ่งก็นะฮะ อืม
เป็นอะไร
ผมได้สว่าง
มันปลาแดกแบบปลาแดกเทสเองมันแซ่บมันเขาคักโก คักโกปลาแดกกระปุกคือ
เป็นแรกผลงานกอแจว ผ่านไหม
ผ่าน
ค่อยๆบ่เป็นจนบ่ เออ
สำมึง ยำมือเจ้าของด้วย อืมไม่เอา
เปลี่ยนกันยำบ่
เรื่องกันยัง
บ่จะกัดสิเค็ดแขว
อืม
ใส่หอมน้ำติ
อืม
หอมบัวเนี่ยบ่ยำดูหั่นเนาะ
เข้ากันขนาด กูไม่รู้จักสูตรมันเลย
เขาทาปลาเรือไปน้อง
ฮะ
เขาทาปลาเรือ
เพราะ
ฮะ
อย่า
เดี๋ยวเถอะ
ขอแบบเต็มเต็มคำพี่น้อง
ตรงแห้ง เงินว่าสิทับอีกจังก็กิน
ขอแบบเต็มเต็มคำ เต็มคำพี่น้อง อืม
จะบ่มักย่ำบ่
อืม
กรอบดีเลยน้องเอ้ย
ใครจะทำมีแผน
แฟนพัดลมเพิ่น อืมไปเดี๋ยวบ่ซิวเบิ่งหยำสักบาทนะ
ยำจักบาทก็ได้อีก
อุ้ย
อืม
อืมถึงผมกินหลายคน แบบ
อันนี้กินสามคนก็ยังแซ่บคือเขา พอหอมบัวใส่ไปเนาะ นะ
อืมอืม เข้ากันดีขนาด
เอาม่วงกันบ่
ให้ก็แม่นปีกับคุย
ยังคือปีกับคุย ปีกับคุย
อืม
คือ
อะไร โอ้ได้ซื้อมันจะความหมาย
ครับ มันก็เข้ากันได้ดีอย่างแล้ว
อืม อืม
ปักตูมที่มันมันดังค่ะ
ของเราแห้ง ตอนซองกำลังมา
ว่าสิอดน้ำอดบ่ได้แค่
หืม
อดน้ำบ่ได้ดอกกินนี่ก็จังหน่อย อดบ่ได้แค่ม่วง
อดยัง อดเออ
กินกินแล้วอดน้ำ อดน้ำซะก่อนเขาว่าอดบ่ได้มันแค่ กินก่อนน้ำไปดิ
หายไปพี่น้อง
เอาอีกพี่น้องเอ้ย มาน้ำลายแตกน้ำกันพี่น้อง
คลิปนี้พี่น้องไม่น้ำลายแตกมัน
หืม
คืออยู่เมือง
หืม
อยู่เมืองอย่างหน้าเลยชื่อกินเนาะ อยู่เมืองเลยได้ชื่อกินได้ห่วงเนาะ
อืม
เอามีปกไป
ที่มีรูปแปดสิบบาท
ม่วงอะไร ขายไปโลบ่
ขายแพงนะ
ปักทองให้เป็นจุกเป็นจุก
เนาะจำนี่น้อยๆนะ
นี่
ทำนี่เหรอ
พอดีกินเขาเห็ดทางนี้เนาะมันบ้านยังสุกเลย
ไอ้คนนี้เขาก็บ่มีไผซื้อ
จุกเท่าได้ก็
ประมาณหาไว้อะ
เนาะ อือหือ
โอ้ เขาก็เอาเห็ดขายเลย
กินไปกินมาก็อิ่มเซยได้
ดูละ
อืม
ก็ห้าวแล้วพี่น้อง
ถ้ามันมาใหญ่กว่านี้มันสมแห้งแล้ว มันแบบอันนี้มันแบบสมๆแล้วก็ ผัดผาดนิด
ปอกเปลือกว่าได้พี่น้อง คือสิผาด โอ้ยตอนแรกคือจะสิผาดเนาะ ผู้ไทยกินบ่ผาดได้
ๆสมเสย อีกทีหน้านะ
กินไม่ได้เลย
สมพี่น้อง อืม
กินมาได้รับตาปานนั่นพุ่นนะ
แต่นี่ดิ
ตัวนี้พอดีกิน
ลืมละ อืม
เฮามาบ่หลายเป็นหยังพี่น้องว่ามักม่วงน้อยติบ่ได้น้อยพี่น้องต้นมันก็สิหักพุ่นแหละ
กินจำกินเบิดติ
อืม
กินอิ่มบ่ได้เพราะว่าข้าวปุ้นเฮากัน น้ำมันเย็นแล้ว
รอคิวต่อไปบ่
คิวต่อไปพี่น้องเอ้ย
แกจะกินข้าวปุ้นติ
กินมากินข้าวปุ้นกินน้ำมองแล้วก็กินข้าวปุ้น
หยาดหอมเข้าไปข้างใน
สูตรกินทันใด
อืม ก็ใช้มือเลยพี่น้องขออนุญาตบัตรคำคำสุดท้าย อืม แบบ
นั่นเด้เห็นและบอก มันห้องแล้ว
ไปหัวใจห้อง ไปเลยพี่น้องคลิปกินสม
กินบ่หลายพี่น้องแต่ว่าสำนีก็โอเคแล้ว
แซ่บ
ยอด
เพิ่นยังอยากกินเลยนะ
ในมัน ขอบคุณพี่น้องที่เขามากินสมน้ำกันเบิร์ดไปได้แจ่วเขาก็จนเบิร์ดละ
ขายดีเนาะ อืมพี่น้องไล่แตกงำ
ไปละพี่น้องเลย จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กับกดติดตามช่อง น้องน้ำให้น้ำด้วยพี่น้อง
ว่าเราเป็นคนฝากให้ฝากว่าเป็น
และอย่ากดติดตามเลย
พัน พันหนึ่งร้อยบ่
พันหนึ่งร้อยหาสิบหรือว่าหกสิบแล้วจากปันเนี่ย จะได้ก็ขอบคุณหลายๆพี่น้องเลย
ประมาณนี้นะพี่น้อง ขอบใจพี่น้องเด้อ เอฟ ซี บ่าวดาวนำ หากระเซ้าแสบหนาพี่น้องเอ้ย
<laughs> มาผิดเขาหน้า
<laughs> อยากหายค่ะนะ
เต็มๆเลยพี่น้องโอเคไปแล้วเป็น เอา